อันนี้เคย ซัดสุดเท่าไหร่เอาแบบซัดสุดเลย
ซัดสุดก็
รู้สึกว่าที่สุดแล้ว
สองเป็นเพราะ R6 ที่ว่าได้มาออกบิ๊กไบค์นี่แหละพี่
เออพูดอย่างนี้มัน สาวก R6 นี่ชื่นใจเลยนะ
ใช่ครับสาวก R6 เลย
<laughs> โอ้
แค่ออกมาถอนเกือบได้นอนลานเรา ออกมาจิบเบาเกือบได้เข้าโรงพยาบาลย้อนผู้สาวเสื้อขาวเขารินให้ผู้บ่าวจับได้ค่อยก็ไว้โตทัน ตั้งใจว่า
สวัสดีครับอยู่กับผมช่อง TEACHER RACING นะครับวันนี้ผมก็จะพามารีวิวนะครับเจ้า R6 คันนี้นะครับเห็นไหมหน้าตาเหมือนนี่รถผมเป๊ะๆเลยนะครับต่างกันแค่ลายสติกเกอร์นะครับ นี่โอ้โห หล่อมากๆนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูรอบๆนิดนึง นะครับเจ้าของเป็นใครเราจะมาทำความรู้จักกันนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับชื่อน้องอะไรครับ
ชีวัตครับ
ชีวัต
ครับ
ชีวัต
ชีวัตชีวัต
เหมือนชีต้าไหม <laughs> ชีวัตแปลว่าอะไร
มันเป็นยี่ห้อเหล้าอ่ะพี่
ยี่ห้อเหล้า
เหล้าชีวัตไง
เหล้าชีวัตของประเทศไทยไหม
ไม่เป็นเหล้านอกนะ
เป็นเหล้านอกใช่ไหม
ที่พ่อบอกนะใช่
โอ้มันเป็นเหล้าชีวัตใช่ไหมโอ้โหแสดงว่า
ใช่ใช่
ผู้ปกครองนี่น่าจะชอบ <laughs> ชีวัต
สายแอลกอฮอล์พี่
สายแอลกอฮอล์ใช่ไหมอ่ะชีวัตนะครับก็ทำงานอะไรครับ
ครับ ตอนนี้เป็นช่าง service อยู่ครับ
ช่าง service ใช่ไหมเดี๋ยว
จะประจำอยู่ที่ บุรีรัมย์พี่
อยู่บุรีรัมย์ใช่ไหม
อยู่บุรีรัมย์
ขับอยู่บุรีรัมย์เลยใช่ไหม
ส่วนมากจะมาขับเที่ยวที่โคราชนี่แหละพี่เวลากลับบ้านเวลากลับบ้านเวลาอะไร
อ๋อ ชีวัตเป็นคนที่ไหนครับ
อยู่โคราชครับคนโคราชแถวนี้มตสในเมืองนะพี่
อ๋อ โอเคขอสอบถามงานได้ไหมว่าชีวัตทำงานอะไร
งานเป็นของบริษัทพวกช่างทำความเย็นเครื่องเย็นนะพี่พวก
อืม อืม
ระบบ freezer ระบบ
ระบบ freezer ใช่ไหมเหมือนแอร์อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ อ่าไม่ใช่แอร์พี่จะเป็นพวก คลังเก็บสินค้าใหญ่ๆตามห้างหรือตามอะไร
อ๋อ อ๋อคลังเก็บสินค้า
พวก ครับ
โอเค
ความเย็นพวกติดลบ20-25อะไรประมาณเนี้ยความเย็นของมันครับ
อืมโอ้ ต้องคือตั้งแต่งตัวแบบมิดชิดอย่างนี้เข้าไปเลยไหม
ไม่ครับก็บางทีเราทำแค่ตรงเครื่องคอมเพรสเซอร์มัน
ใช่ไหม
เราไม่ได้แบบเข้าทำที่ห้องที่อะไรตลอด
อ๋ออันนี้ก็ชื่องานว่าอะไรบอกได้ไหมแบบมันเป็นชื่ออะชื่อแบบ
ชื่องาน
เผื่อคนไปสมัครไปอะไรอย่างเงี้ยเขาจะได้ไปสมัครได้
อ๋อเป็นของแคเรียครับ
บริษัทแคเรีย
แคเรีย
อ๋อบริษัทแคพนักงานก็คือเป็นช่าง
ใช่เป็นช่าง
อ๋อเป็นช่างเนาะ
service ช่าง service ครับ
โอเคอันนั้นก็เป็นงานของน้องเนาะอ่ะคราวนี้เป็นได้มายังไงเนี่ย R6 เนี่ยทำไมถึงชื่นชอบ R6 เป็นพิเศษหรือขับรุ่นไหนมาก่อนไหม
ไม่พี่ปกติมอไซค์
เออ
ไม่ค่อยได้ใช้งานครับไม่ค่อยได้ใช้งานมอไซค์
ไม่ค่อย คือขับแต่รถยนต์
ขับรถยนต์
มาก่อนหน้านี้ใช่ไหม
ครับแทบจะรถยนต์อย่างเดียวเลย
อ๋อ อืม
แล้วก็ มาชอบ R6 ตรงที่เขามันสวยอะพี่มันสวยแล้วก็ความเร็วความอะไรมันก็ได้ซีซีมันไม่ถึงตัวพันแต่มันก็พอขับได้
เออ อ๋อ หลักๆคือความสวยใช่ไหม
ความสวย
อ๋อความสวยแต่ขับรถ อื่นมาก่อนใช่ไหมขับรถยนต์
ขับรถยนต์อย่างเดียว
เออแต่ไม่ขับบิ๊กไบค์เลย
ไม่ขับบิ๊กไบค์เลย
ครั้งแรกเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่พี่
ซื้อ R6 เลย
ซื้อเลยครับ
โอ้โหแบบ
คือชอบชอบแล้วก็ซื้อเลย
ออกเองไหม
ออกเองพี่
ออกเองด้วยโอ้ทำงานนี่แหละใช่ไหมออกเอง
ออกเอง ใช่ครับก็ทำงานก็ อยากได้ก็เลยซื้อเลย
อยากได้ซื้อเลยใช่ไหมทำไมถึงแบบรู้สึกว่าแบบ ชอบมานานหรือยังหรือทำไมถึงรู้สึกว่าอยากได้หรือเห็นในเพจหรือติดตามจากไหน สิ
ชอบมานานไหมตั้งแต่ปีประมาณปี17ช่วงเข้ามาใหม่ๆอะพี่
อ๋อคือออกมาใหม่ใช่ไหม
ครับแล้วตอนก่อนจะออกก็ดูทางพี่เยอะเหมือนกัน
อืม อ๋อทางพี่
อยู่ทางดูทางช่องพี่
ช่องพี่เหรอ
เวลาขับหรือว่ารีวิวหรือไปถ่ายกับใครอะไรเงี้ย
ช่องพี่มันเพิ่งโตไม่ใช่เหรอ <laughs> โดมมานานแล้วใช่ไหมตั้งแต่ทำมาใหม่เลยใหม่เลยใช่ไหมอ๋อ
ก็ดูมานานแล้วพี่ ติดตามมานานแล้วครับ ครับทำใหม่ๆใหม่ๆก็ดูมานาน R6 ก็ต้องดูนานกึบ
อื ม เออโอ้โหอาจารย์คือ <laughs> ก็ถือว่าโอเคนะครับชอบแบบรูปลักษณ์เนาะ
ครับ
หลักๆเนาะมันสวยแบบถ้าไม่แต่งมันก็สวยเลยนะ
ครับ
อันนี้คือถ้ามองไปมันเหมือนจะเดิมๆไปเลยเนาะ
ตอนนี้ก็ ไม่ได้แต่งอะไรมากพี่ก็ส่วนมากก็เดิมๆนิดหน่อยก็มี
เออ อ๋อ นิดๆหน่อยๆเนาะ เออ
นิดหน่อยที่ใช้งานปกติพี่นิดหน่อยครับ
อืม เออลืมถามว่าอันนี้ซื้อมาใช่ไหมดาวมาใช่ไหมดาวหรือซื้อสด
ดาวพี่
ดาวใช่ไหม <laughs> ดาวเท่าไหร่ดาวเท่าไหร่
ใช่ครับ ดาวก็20%ครับ
ดาว20%
ใช่
20%ก็เท่าไหร่
10%ก็ จำไม่ได้น่าจะแสน
แสน แสนนิด120,000
นิดๆใช่
120,000ใช่ไหมส่งเดือนละเท่าไหร่ครับ
ผมส่งอยู่8,500พี่
กี่งวดกี่งวดนะ
60งวด
60งวด
ครับก่อนจะออก
อืม
ก็ดูของช่องพี่เหมือนกันนะข้อมูลที่เคยให้อ่ะช่อง TEACHER RACING
อ๋อ TEACHER RACING อันที่ว่ามีเงินเดือนเท่านี้เท่านี้ออกได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ไหม ใช่แล้วก็เราติดอะไรไหมติด
แบ็คลิส
ค่านั่นค่านี่ไหมออกยังไง
อ๋อก็เลยออกเลย
ข้อมูลพี่ครับก็ได้ข้อมูลมา
หกสิบ หกสิบงวดผ่านเลยใช่ไหมฉลุยเลยใช่ไหม
ใช่
โอเคเออก็ถือว่าตามมันไม่ใช่ความฝันนะเหมือนเราชอบอะเออหรือเราฝันมาเราอยากได้บิ๊กไบค์มาตั้งแต่เด็กละ
ฝันนะพี่ก็ฝันชอบมาตั้งแต่เด็กแล้วก็
ฝัน อืม
เห็น R6 นี่คือ
อืม
ก็ชอบเลยต้องรุ่นนี้เท่านั้นถ้าจะซื้อบิ๊กไบค์
ชอบเลยใช่ไหม อืมมีรุ่นอื่นที่มองไว้แบบ อันนี้ไหม
ไม่มีเลยพี่
หรือเห็น R6 ปุ๊บเฮ้ยกูอยากได้บิ๊กไบค์อย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่
โอ้โห
ก็ มีช่วงที่เขามีข่าวว่าเลิกผลิตอะพี่
อืม
ก็ ถ้าคือเลิกผลิตไปแล้วซื้อไม่ทันก็คือคงไม่ได้ขับบิ๊ก
จบเลย <laughs> อืมอ่ะแล้วทำไมซื้อสีนี้
จบเลยใช่ครับ มันก็ สีนี้สียามาฮ่าพี่แล้วก็
อืม
สวย
มันมีสีดำด้วยไม่ใช่เหรอ
สีดำ สีดำก็สวยพี่แต่คือ
เออ
เราได้สีนี้มาคือไม่ต้องไปเติมอะไรเลยแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยก็
โอ้ มันเป็นสีแบบ เฉพาะของยามาฮ่าอยู่แล้วใช่ไหมแล้วมันตัดกับสีดำด้วย
ใช่ครับ ใช่สีนี้เดิมๆก็สวยพี่มันไม่ใช่แบบน้ำเงินจ๋ามาเลยเงี้ยมันมีดำเยอะเหมือนกัน
อืม อืม อืมมันมีดำตัดน้ำเงินเนาะเออพอดีเลยมันอยู่ช่วงจังหวะที่เราชอบพอดีเลย
ใช่ครับ ใช่จังหวะที่ชอบแล้วก็โอกาส
เออ อืม
เหมาะ
อืม
พอดี
เป๊ะ <laughs> คราวนี้เรามาดูดีกว่าว่าที่ทำอะไรไปแล้วนะครับส่วนใหญ่คนก็ชอบรีวิวอย่างนี้แหละว่าเฮ้ยของแต่งอันนู้นอันนั้นนี่เอาของแต่งแบบรวดเร็วเลยละกันอันดับแรกเอาอะไรที่อยากนำเสนอเอาด้านหน้าก่อน
ของแต่งก็อันดับแรก อย่างแรกเลยก็คือ
เอาที่แต่งครั้งแรกเลยอ่ะครั้งแรกที่คิดว่าอยากแต่งอ่ะครั้งแรกเอาชิ้นแรกอ่ะ
กันสะบัดพี่
เอาชิ้นแรกเลยเหรอ
ใช่ครับใส่กันสะบัดเลยเพราะว่า
เออการสะบัด การสะบัด
อันนี้ก็
อืม
ได้ข้อมูลมาจากน้องเจ
โอเค
เลเชอร์ R6 แล้วก็ของ
เลยเค6
Teacher Racing ของพี่
อืม <laughs> ของพี่
ก็ดูเหมือนกันครับแล้วก็
มี อยู่สองช่องนี้
วิธีติดตั้ง
เออ
ของพี่อย่างเงี้ยก็ดู
ครับ วิธีติดตั้งวิธีการเอาใส่เอาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมโอ้
ใช่ครับ ก็เพราะว่าดูว่าเราซื้อตัวนี้มาเราต้องซื้อขารุ่นไหนมาใส่ก็ได้ข้อมูลรุ่นนี้มา
อืม โอ้
ก็ได้มาพร้อมกันพี่สองตัวนี้
ฟาเกียร์
ใช่ครับฟาเกียร์ก็
ครับฟาเกียร์เนาะเท่าไหร่นะพี่ก็ลืมแล้วของแต่งพี่ลืม
ฟาเกียร์นี่ขาจับน่าจะอยู่เกือบเกือบ3,000นะพี่
2,700
ประมาณ
เนาะเออคุ้นๆเหมือนกันแต่เป็นสีทองมีสีดำด้วยนะของพี่ใส่สีดำเนาะ
นั้น 2,700 ตัวนี้ก็ ใช่ใช่ครับ
เอออันนี้เป็นสีทองแล้วก็ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ประมาณ6,000กว่าบาทไม่แน่ใจเหมือนกันสองตัวนี้ก็ตีไป9,000นะพี่
6,000ประมาณนี้แหละ อืม
รวมๆแล้วเกือบเกือบ9,000
เกือบ9,000เกือบหมื่นเนาะประมาณนี้เออก็โอเคนะใช้งานก็โอเคอ่ะ
ใช่ครับ โอเคครับ
อันนี้ก็ของแต่งที่ควรมีติดรถเนาะแสดงว่าชีวะนี่คือคำนึงเรื่องความปลอดภัยนี่เป็นหลัก
ใช่ครับ ครับอันนี้ก็คือชิ้นแรกเลยก็คือสำคัญที่สุด
ใช่ไหม อืม
กันสะบัดเราใส่แล้วแล้วก็ของแต่งอย่างอื่นก็ค่อยตามมา
อืม แล้วเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอย่างนี้แหละอย่างนี้แหละ
ของแต่ง
biker ตัวจริง
ที่ตามมาก็มี
<laughs>
สองอย่างนี้จะมาพร้อมกัน
ตัวไหนครับ
จะมีอุดกระจก
อุดกระจก
เพราะว่าพอถอดแล้วจะสวย
อืมมัน
อุดกระจก
ของอะไรครับเนี่ย
อุดกระจกนี่ของเป็นงานคาร์บอนของ Infinity Carbon ครับ
Infinity ใช่ไหม
ใช่ Infinity Carbon
สองฝั่งเนาะมันเป็นคาร์บอนแท้ใช่ไหมเนี่ย
คาร์บอนแท้ครับ
pure carbon เนาะ
ใช่ครับ
โอ้เท่าไหร่ครับได้มาเนี่ย
ตัวนี้ได้มาอยู่1,500ครับ ของร้านพี่ลม
1,500
Infinity Carbon
พี่ลมโอ้โอเค1,500เนาะ
แล้วก็
แล้วก็ชิวใช่ไหม
ชิวแต่ง Zero Gravity
อืมซีโร่
Zero ก็ตัวนี้ได้มา4,500
4,500
ใช่ครับ
โอ้ชิว4,500
4,500
ก็โด่งกว่าชิวเดิมเนาะ
ครับ
ชิวเดิมอยู่ประมาณนี้
มันก็มีมิติขึ้นพี่ก็ทำให้สปอร์ตขึ้น
เออ เอออันนี้มันช่วยนะอันนี้มีประโยชน์ครับ
ครับ
เอออันนี้มีประโยชน์
ก็ตัดลมได้เยอะพี่ดีกว่าชิวเดิมเยอะ
ตัดลมได้ อืมอันนี้ไม่ค่อยมีประโยชน์ <laughs> เอากระจกออก
อันนี้ ใช่ อันนี้
<laughs> แต่เพื่อความสวยงามเนาะ
ใช่ใช่ครับสปอร์ตก็ต้อง
เพื่อความสวยงาม สปอร์ตก็ต้องแนวนี้แหละเออโอเคติดกันสะบัดแต่ไม่ติดกระจกแต่เพื่อความสปอร์ตเนาะ
นิดนิดนึง ครับ <laughs> ใช่ใช่ครับก็ยังปลอดภัยอยู่มีการสะบัด
เออ อ่ะโอเคไอ้ตัวไหนต่อเอาด้านหน้ามัน
แล้วก็ มีเป็นปลอกแฮนด์ของโดมิโนครับ
ปลอกแฮนด์เนาะ
ปลอกแฮนด์โดมิโน
แท้
แท้แท้ครับ
อ๋อสีน้ำเงินสวยนะ
ตัวนี้ รวมส่งแล้ว
เท่าไหร่
น่าจะ800กว่าบาท
800ใช่ไหม
ใช่860นะครับ ถ้าจำไม่ผิดรวมส่งครับ
860 ไม่รู้เสียงเพลงดังหรือเปล่า <laughs> มันได้ยินป่าวตอนรีวิวเนี่ย <laughs> ดังมากเลย
ต้องดูในคลิปอีกทีพี่
เออเออนี่ช่วงโควิดนี่เขาให้มานั่งริมอ่างนี่เหรอวะ <laughs> เพิ่งดูดิ
น่าจะเป็นเวลาพี่น่า
เป็นเวลาใช่ไหมเอาเวลา
ใช่น่าจะ ไม่เกิน 2-3 ทุ่ม
ไม่เกิน 2-3 ทุ่มเออพอได้อยู่เนาะให้คนมาอันนี้หน่อยเนาะไม่งั้นเครียดตายอ่ะเออ
ใช่ใช่ครับ มี ครับนี่ก็ปลอกแฮนด์แล้วก็
สองฝั่ง
ตัวนี้ก็ใส่เอาสวยเฉยๆจริงๆก็ไม่ได้อะไรหรอกพี่
อืมเพื่อความสวยงามแต่ในสนามมีประโยชน์
ใช่ ครับ
เพราะว่ามันจะได้กันเบรกกันอะไรเนาะ
ใช่
ถ้าล้มหมดเนาะ
ครับ ตัวนี้ก็
มันก็โอเคแล้วแหละเท่าไหร่นะ
งานธรรมดา200กว่าบาทพี่ซื้อมา
200
200กว่าบาท
สวยนะ
ข้างเดียว
ใช่ใช่มันใช้แค่ข้างนี้แหละข้างนั้นไม่ใส่แล้วไม่มีประโยชน์หรอกแต่ก็มุดดีขึ้นไหมหรือมันมุดยากขึ้น
ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่พี่ก็ใช้งานปกติใช่ใช่ครับใช้งานปกติ
ใช่ไหม โอ้ ของพี่นี่ไม่ใส่เลยตอนนี้เพราะพี่กวนมุดยาก
ครับ
ก็ยังไม่เคยลองเนาะ
แต่ไม่ใส่ก็เท่นะพี่ก็สปอร์ต
อืม อืม เออ
นี่ก็ส่วนมากผมจะแต่งเป็น ชุดหน้า
อืมชุดหน้าใช่ไหม
ชุดหน้าก่อน
อืม
ชุดแฮนด์ชุด
สิ่งที่มองเห็น <laughs> ใกล้ๆก่อน
ใช่ครับ เพราะว่ารถมันตัวรถมันไม่แทบจะไม่ต้องแต่งอะไรอยู่แล้ว
อืม อืมใช่จริงๆมันมาสวยอยู่แล้วเนาะดูดิ
ครับมันสวยอยู่แล้วพวกชุดหลังชุดอะไรก็
อ่ะ
อีกอย่างหนึงก็ท่อพี่จะเป็นท่อของ
อืมท่อ อันนี้เพิ่งได้มาเหรอ นานยัง ทำไมตอนพี่มาตอนนั้นไม่เห็นวะ
ก็เจอกันแป๊บเดียวผมก็เปลี่ยนพี่ผมกำลังจะเปลี่ยนอยู่พอดีตอนนั้น
กำลังจะเปลี่ยนอยู่พอดีใช่ไหม
ใช่ครับ
ท่อของ
ท่อก็เป็นของ N1 Project ก็
N1 นี่ R6
จะเป็น ไม่ใช่ฟูลนะพี่จะเป็น Y pipe Y pipe กับ slip-on
วายไปใช่ไหม อืมวายไปไทเทเนียมใช่ไหม
ใช่ครับ Y pipe ไทเทเนียมแล้วก็
เออ
slip-on ไทเทเนียม
เออก็สวยอ่ะ
ตัวนี้เป็นทรงกระป๋อง
ดูดิ ดูโหมันก็ไทเทเนียมร้อนไหมวันนี้
ไม่ร้อนพี่มันเย็นเร็วครับ
ไม่ร้อนใช่ไหม อืมมันเย็นเร็วเออ
เสียงก็
เสียงดีไหม
ลั่นพี่
ลั่นมากใช่ไหม
ได้มากเลยครับลั่นมากเลย
<laughs> โดนพ่อสักทียังเรื่องท่อเนี่ย
ยังไม่เคยโดนยังไม่เคยคุยกันสักที
เกือบ เฮ้ยจริงเหรอโอ้ย
ใช่ครับปกติจะจอดไกลๆหน่อยเวลาไป
เนี่ยเอากลับบุรีรัมย์เนี่ยมันมีด่านอยู่ไม่ใช่เหรอตรงไผ่แถลง <laughs> เออไม่ใช่ตรง หนองบุญมากอะมันชอบมีด่านมีอะไร หรือไปทางไหน
ถ้าไปเส้น24ไม่เคยเจอด่านเลยพี่แต่ไปเจอด่านตรงก่อนเข้าลำปลายมาศอะพี่ที่ว่าเลี้ยวซ้ายมาตรงสามแยกอะ
เออ ใช่ไหม อ๋อ อ๋อไปทางนู้น
แต่ก็เจอก็ไม่โบกพี่ก็ผ่าน
<laughs> ไม่บอกผ่านๆ
ครับ
อืมขี้เกียจเอา
ผ่านใช่ใช่ ก็
<laughs> เขาไม่มีเครื่องวัดเหรอเนาะอืม
ก็ ไม่มีพี่ส่วนมากก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นด่านอะไรนะไม่แน่ใจเหมือนกัน
อืมแต่ยังไงก็ผิดแหละใช่ไหมแต่
ใช่ใช่ใช่
เออแต่เราก็บางทีเราก็มองเรื่องความปลอดภัยเนาะ เราขี่อย่างเงี้ย
ใช่ครับ
คันข้างหลังเขาได้ยินอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ครับเพราะว่าตอนใส่ท่อเดิมนี่ ก็โดนตัดหน้าบ่อยเหมือนกันพี่
<laughs> พี่ก็เหมือนกันพี่ก็เหมือนกัน
อันตรายอันตรายเหมือนกันครับ แล้วเราบางทีเรา
เออ
ก็ไปเร็วจริงๆช่วงเวลาอย่างเงี้ยเย็นๆหน่อยพี่เกือบโดนไปครั้งหนึ่งตอนกลับบ้าน
อืม เออ นั่นเด
ตัดหน้ามาดีดีหลบทันไม่งั้นก็เต็มเต็มอ่ะพี่
ดีเหรอ เออหมายังได้ยินอ่ะ
ใช่แต่ว่าถ้าใส่ท่อดังไปแล้วก็
อืม
เขตชุมชนแล้วก็เบาหน่อยอย่างเงี้ยแต่ว่าเราขับตามท้องถนนเขาก็ได้ยินรถยนต์รถอะไร
อืม อ๋อ โอเคอันนี้ก็เป็นของแต่งที่ชิ้นหนึ่งล่าสุดใช่ไหมเนี่ย
พวกสิบล้อ อ่าล่าสุด
หมดยัง
ล่าสุด
มีอีกไหม
ใช่ใช่ตอนนี้ล่าสุดแล้วพี่
<laughs> หมดละของแต่งก็โอเคนะอันนี้
หมดแล้ว ก็ประมาณนี้แหละพี่ใส่ประมาณนี้ก็
อืม สวยอ่ะ
สวยแล้วพี่ยังไม่มีแผนจะทำอะไรเพิ่ม
เออก็ยังไม่มีแผนยังไม่ก็ไม่รู้จะแต่งอะไรแล้วเนาะ
ถ้ามีแผนก็คงเป็นชุดบนเหมือนเดิมแหละพี่ชุดคลัต
อืม ชุดคลัตช์ชุดเบรก
คลัตกับ ปั๊ม
อืม
แต่ว่าอยากได้ของเกลสปีดจะเป็นยังไง
เกียวสปีดเอาตรงไอ้นั้นใช่ไหม
ครับอาจจะเร็วๆนี้อาจจะได้รีวิวอีกรอบนึง
เกียวสเปดเหรอ <laughs> เจ้าอีกเหรอ ถ้าใส่ของไอ้เบมโบอ่ะ
ใช่ แบมโบ้
เออ
แบมโบ้ผมก็ชอบนะแต่ว่า
อืม
คลัตช์ผมว่าผมชอบเกลียวมากกว่าถ้าใส่ก็อยากใส่คู่กันเลยคลัตช์เกลียว
อืม อ๋อเป็นเกลียวกับ เกลียวกับเกลียวแล้วเนาะคลัตช์แล้วก็ชุดปั๊มเบรกใช่ไหมเออ
ครับแต่ราคาก็ไม่ได้ต่างกันพี่ทั้ง
เออ
Brembo อาจจะเพิ่ม
นี่
นิดหน่อยนิดหน่อยจริง
นี่ อันนี้ปั๊มเนี่ยตัวนี้มันน่าจะเป็นปั๊มเบอร์19แล้วนะ19แล้วนะ
ๆครับ
ใช่พี่ว่าถ้าอยากแบบลองนะพี่ลองแนะนำนะ ลองเปลี่ยนสายถักก่อน เออก่อนที่เราจะเปลี่ยนมือเบรกถ้าเราจะเอา performance นะไม่เอาความสวยงามนะเอา performance เนี่ยเปลี่ยนสายถัก
ครับ
เขาบอกว่าเห็นผลพี่ว่าจะเปลี่ยน
สายถักก็อยากได้พี่ว่าสวยด้วย
เออ เออ ถ้าจะเอาหมดก็ต้องเต็มระบบอะทั้งคลัตช์ทั้งอะไรเงี้ยเต็มระบบต้องอันนี้มันก็ดีแล้วนะ
ครับ
ตอนนั้นแข่งในสนามก็ work แล้วนะ เออดีแล้วเพราะว่าปั๊มมันก็เขาเรียกว่าอะไรนะมันใหญ่แล้วอะ
ครับ
แล้วก็ปลดข้างล่างเพิ่งรู้ว่าเบมเอมันเป็นของ
ปั๊ม
Brembo ผลิตหรือเปล่าวะข้างล่างปั๊มดาวเนี่ยตรงปั๊มเนี่ย
เหรอพี่ ก็ มันดีเลยนะพี่ตอนนี้ผมไม่คิดจะเปลี่ยนออก
เออมันดีแล้วนะ
ถ้าเปลี่ยนก็คือไล่จากปั๊มบนมาหาสายถักก็พอถึงแค่นี้พอปั๊มก็ จะใช้เป็นของเดิม
เออ
ใช้ของเดิม
เห็นในคลิปเขาเบรกหัวทิ่มแล้วนะปั๊มเนี่ย <laughs> ปั๊มเดิมนะเนี่ย
ใช่พี่ มันก็
เออ
สี่สูบอ่ะมัน
เออ
ก็ดีก็อยู่อ่ะพี่
เราเปลี่ยนออกเนาะเอาสายยางนี่ออก
ครับ
เราจะเป็นสายถักแทนเนาะ
ครับอยากได้สายถักเป็นของเดียว
เออ เออเหมือนกันเหมือนกันเดี๋ยวค่อยมารีวิวอีกรอบหนึ่งแล้วกันเนี่ยแค่นี้แหละแล้วก็ด้านหลัง ใส่ ABS ไหม ต้องโยงไปหา
ABS
ABS ไหมหรือจะต่อตรงเลย
โยงพี่เอาแบบ
เอาชัวร์ปลอดภัยเนาะ
ทั้งคันเลยพี่ยังใช้
เออ
ABS อยู่
เออก็โอเคเดี๋ยวลองเปลี่ยนดูพี่วันก็ work อยู่
ครับแต่อยากได้เป็นสีแดงมันน่าจะตัดกับรถดี
สีแดงเหรอ
ครับสีแดง
เออพี่เอาสีอะไรดีวะเอาสีอันนั้นแล้วกันสีมะนาว
ก็สวยนะพี่ก็สวยจะเข้ากับสีรถพี่
<laughs> เออ เออมันเข้ากับสีรถพอดีเขียวมะนาวนะมันจะสวยกว่าเนาะก็หมดแล้วเนาะ
ครับ ครับของแต่งก็ประมาณนี้พี่
อืมก็ อันนี้ก็
ส่วนมากจะเป็นชุดหน้า
เออดูสติ๊กเกอร์ ของใครเนี่ย
อ๋อนี่
ชีวัต
อันนี้ไม่อันนี้จุบะจุบผมทำตามไอ้ของ
จุปจุบ โรเลนโซเออคล้ายๆ
โรเลนโซหมวกกันน็อกเขาเอาทำมาใส่ก็สวยดี
เออเคยถามไปแล้วรอบนึงลืมอันนี้ <laughs> จุปจุบโรเลนโซแล้วก็
ครับ ใช่ใช่ใช่
สายบันเทิง
สายบันเทิงนี่อ่า
มาจากไหน
มากับเสื้อ
มากับเสื้อเหรอ
มีเสื้อสายบันเทิงเขาก็ให้มากับ
อืมอยู่ในกลุ่มเหรอ
สติกเกอร์ ในกลุ่มยังไม่ได้เข้าพี่เพราะว่าเขา
อืม
ติดโควิดอยู่เขาเข้าถ้าโซนสุรินทร์เขาก็มีรับน้องมีอะไรกันยังไม่ได้เข้าไป
อ๋อเออโอเค
สวนมากก็ขับกับเพื่อนๆแถวโคราชนี่พี่
มีกลุ่มไหมมีฝากกลุ่มไหมอยู่ในกลุ่มไหนตอนนี้
กลุ่มก็มี
หรือยังไม่ได้ตั้งชื่อหรือเราเป็นเพื่อนพี่น้องกันรู้จักกันแล้วก็ไปขับด้วยกันเฉยๆเออประมาณนั้นเนาะ
ประมาณนั้นพี่ประมาณนั้นยังไม่ได้ตั้งชื่อหรืออะไรเป็นกลุ่มจริงจังมาเท่าไหร่
เออพี่ก็ไม่มีกลุ่มครับคันเดียวโดดๆอยู่นี่แหละ
ก็ส่วนมาก
<laughs>
ก็ขับได้ทุกกลุ่มนะพี่เพราะว่าชอบมอไซค์เหมือนกัน
เออเนาะ
ครับชอบมอไซค์เหมือนกัน
ชอบมอเตอร์ไซค์ก็ไปด้วยกันเนาะ
ขับไปด้วยกันได้ทุกกลุ่มไม่ค่อยแยก
เออ ไม่จำกัดซีซีใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้เคย ซัดสุดเท่าไหร่เอาแบบซัดสุดเลย
ซัดสุดก็
รู้สึกว่าที่สุดแล้ว
200กว่าพี่แต่จำไม่ได้ว่า200เท่าไหร่เพราะก็ไป
ประมาณ
ตอนนั้นไปเร็วเหมือนกัน200กว่าแต่ไม่น่าจะถึง250อะพี่
แต่ก็ 200กว่าใช่ไหม
ตอน ครับก็ยกก่อน 250 ยังไม่
ยังไม่ top speed ใช่ไหม
top พี่ยัง
รู้สึกว่าเร็วไหมแบบ200กว่าๆนี่เร็วไหม
ตอน200ตอน200ผมว่าไม่เท่าไหร่พี่ไม่รู้สึกว่าเร็วหรือว่าน่ากลัวเท่าไหร่
อืม อืม
แต่ถ้าขึ้นประมาณ203นี่เริ่มแบบ
มันวันๆแล้วเนาะ
ถือ ครับถือว่าเร็วเหมือนกัน
แสดงว่าทางเนี่ยต้องเป็นทางที่ค่อนข้างดีเนาะ
ก็เส้นออกจาก แยก
กระสัง
ไม่พี่
<laughs> ไปทางไหน
เส้นจะไปปักธงชัยอ่ะพี่แยกสุดท้ายก่อนถึงแยกปักอ่ะ
อ๋อก่อนถึงแยกปากใช่ไหมทางตรงเลยใช่ไหม
ใช่ก็ออกจากนั่นก็
อ๋อเออ
ลุยเลยครับ
มันก็น่าขับอยู่เส้นนะมันตรงเนาะ
ครับครับแล้วเส้นนั้นเราขับบ่อยด้วย
อืมเราชินเนาะ
เราไปเที่ยวบ่อย ชินครับ
เออมันก็ชินมันก็ขับได้เนาะ
ชินเรารู้ว่ายูเทิร์นอยู่ตรงไหนอะไรอยู่ตรงไหนพี่รู้
อืม มันก็พอหลบพอผ่อนได้ระวังได้โอเคอู
ใช่ครับถ้าไปเร็วก็
อืม
การอันตรายรถก็ยังใช้ไม่เยอะพี่ส่วนมาก ไม่ได้ใช้ชีวิตประจำวันเลย
ใช่ไหม
ใช้ขับเที่ยวอย่างเดียวเพราะส่วนมากใช้รถยนต์
ครับ เที่ยวอันนี้คือเที่ยวอย่างเดียวปกติก็ขับไปทำงานขับรถนี่ไหม
เที่ยวอย่าง ไม่พี่จอดขับไปบุรีรัมย์ก็จอดไว้เฉยๆไม่ค่อยได้ขับเล่นขับเที่ยวเท่าไหร่
อ๋อ เออขับเที่ยวก็อยู่บุรีรัมย์เนาะ ยังไม่มีกลุ่มในบุรีรัมย์เออนี่ไม่ลืมว่าเท่าไหร่แล้วนะไม่
ครับ อืม
เปิดดิ
น้ำมันจะหมดไม่แน่ใจว่าต้องกดตรงไหนมันจะเห็น reset ใช่ไหมพี่
อย่าเพิ่งอ้าวน้ำมันจะหมดเหรอเออกดคำว่า
ใช่
ไม่อย่ากด
อ๋อตอนนี้
3,000
3,300รถก็ใช้มาตั้งแต่
3,300อืม
เดือนมกราพี่
อืม
เดือนมกราต้นเดือนมกราเลย
ปีนี้เหรอ
ปีนี้ครับ
อ้าวเพิ่งออก
ใช่เพราะก็
<laughs> อ๋อ
จองมาแล้วก็ ทำสัญญาตั้งแต่ปลายปีก่อนนะพี่กว่าสัญญาจะเสร็จก็ได้รับรถวันที่5
อืม
มกรา
มกราโอ้โห
ก็หลาย
นับวันได้เลยเนี่ยปีนี้ครบ1 ปีเท่าไหร่โอ้โหเป๊ะเลย <laughs> ตามปีเลยตามปีพศเลย
ใช่พี่ ใช่จำได้ว่า5 มกราเลย
5 มกราอ๋อก็เพิ่งออกมานี่หว่าทำไมพี่จำว่ามันออกมาปีหนึ่งแล้ววะอันนั้นของไอเจนี่หว่าลืมไปคนละคน <laughs> เอออ่ะ
ก็ กลัวแอบกลัวอยู่เหมือนกันว่าสีนี้จะหมดก่อนเพราะว่าเป็นสี2019
อืม ชอบด้วยมัน
ชอบชอบชอบสีนี้พี่แล้วสำคัญตรง โช้คมันเป็นสีทองมาให้เรา
อืม อืม
คือมันสวยมัน
ปี20ไม่มีแล้วเนาะสีทอง
ปี20เป็นสีดำมาเลยพี่ผมว่ามัน
เออ ไม่ชอบ
ใช่ไม่ชอบแล้วสีน้ำเงิน
อืม
สีน้ำเงินมันก็มาตัดบอลมันไม่เหมือนตัวนี้ไงกลัวตัวนี้จะหมดอยากได้ตัวนี้
อืม มีสวยกว่า
ใช่ครับ
จริงๆ R6 มัน ไม่ต้องมันแต่งยังไงมันส่วนใหญ่มันก็สวยนะอ่ะดูดิเอานี่ขนาดผมทำลายมั่วๆนี่แม่งยังสวยอ่ะ
ครับ
<laughs> นี่เอาดูดิอันนี้ไม่แต่งก็ยังสวยมันก็เป็นอีกแบบหนึ่งใช่ไหม
ตัวนี้ก็แทบจะเรียกว่ารถเดิมเลยก็ได้
แต่งก็อีกแนวหนึ่ง เออ
รถเดิม
เห็นไหมเออก็โอเคเนาะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวสุดท้ายละขอฟังเสียง ท่อหน่อยแล้วกัน โอ้มันก็ลั่นดีนะ
อ่ะ
เออ คล้ายๆเสียงรถท่อเดิมพี่เลย เออโอเค
ของพี่ก็น่าจะเหมือนกันแหละน่าจะเหมือนกัน
อืม 8,000 รอบดิ อันนี้คือ 8,000 รอบ อันนี้ ตัดเลยนะ เดี๋ยวพี่จะให้สัญญาณ อันนี้ 8,000 รอบ อันนี้ตัด อ้าว 8,000 รอบ เอาเลย เอารอบตัด รอบตัดปึ๊บ พอเขาจะด่าพอมาปิด มันจะเกมเนาะ <laughs> เดี๋ยวเราจะเกมก็อู้ดังมากเลยนะ
ครับ ถือว่าลั่นมากถ้าใครชอบลั่น
ใช่ มันดังแบบดังมากเลยอะ ตำรวจจะเล่นเราไหมว่าก็โอเคเนาะอยากฝากอะไรถึง พี่น้องช่อง TEACHER RACING หน่อยไหมใครที่อยากออกรถคันนี้อ่ะ
ครับก็ถ้าเกิดว่า เราชอบหรือเรา ฝันอยากจะ ได้หรือว่าอยากจะขับมันอยู่แล้ว ถ้ามีโอกาสหรือว่าพร้อมหรืออะไรก็ ซื้อมาขับก็ดีนะครับ แนะนำ R6 เป็นรถที่
เนาะ
ใช้งาน สนุกมากมันมากเลย
สุดยอด
ครับเพราะว่าเป็นบิ๊กไบค์คันแรกด้วยแล้วมาเจอรุ่นนี้ด้วยก็ถือว่าสนุกมากพี่
เห็นแล้วถูกใจเลย ไม่คิดจะออกบิ๊กไบค์มาก่อนเห็น R6 นี่แหละ จัดเลย
ใช่พี่เป็นเพราะ R6 ที่ว่าได้มาออกบิ๊กไบค์นี่แหละพี่
พูดอย่างนี้มัน สาวก R6 นี่ชื่นใจเลยนะ
ใช่ครับสาวก
<laughs>
R6 เลย
โอเค ก็ขอขอบคุณน้องมากนะครับผม
ครับ
โอเคครับก็ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง TEACHER RACING อันนี้ไม่มีสติกเกอร์นะครับว่าจะทำตั้งนานแล้วก็ไม่มีเวลานะครับ โอเคนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ